นี้เราจะพาทุกคนมาประกอบคอมที่พิเศษมากๆเครื่องหนึ่งเครื่องนี้มันคือคอมประกอบ
จริงไหมเนี่ย ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้า
อุ้ยเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยหรือว่าเครื่องนี้ไม่ใส่การ์ดจออุ้ย
คือเครื่องเนี้ยเน้นเอาไป render โดยใช้ CPU ทำงานเป็นหลัก สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาประกอบคอมที่พิเศษมากๆเครื่องหนึ่ง
จริงไหมเนี่ย
เครื่องนี้มันคือคอมประกอบโดยที่จะใช้ CPU เรียกได้ว่า top สุดก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีสุดกว่าแต่ว่ามันลอง
เอา
top แล้วกันมันลองมานิดนึงเพราะว่าถ้าพูดถึง
อ๋อ
CPU Intel ที่เป็นตัว top ก็คือล่าสุดนะปัจจุบันนี้ก็จะเป็น Gen สิบสี่ ใช่ไหมสูงสุดก็คือเป็น
อือฮึ
ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เอส แต่ว่าตัวนี้ตัด S ออกแล้วคิดว่าการที่ใครจะประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งที่จะใช้ CPU ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เนี่ย ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread Max Boost Turbo Boost สูงสุด หกจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ค่า standard จากโรงงานเนี่ยจะต้องประกอบในราคาเท่าไหร่
อืมอามนัว
ถามถาม
ห้าหมื่น
โอ้ยอะไรวะเนี่ย บ้าไปแล้วแล้วใส่การ์ดจออะไร
แต่ไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้
ฮะ
เออใช่มันไม่มีวางนะ ให้หนูเดา หนูเดา
มาเมื่อกี้เดี๋ยวยังคุยกันไม่จบเลย
เอาเอา
ยังยังคุยห้าหมื่นไม่จบเลยคืออย่าเพิ่งรู้ดิอย่าเพิ่งรู้
หนูยังไม่รู้
ไม่ปกปกไม่ปกติเขาต้องประกอบเท่าไหร่กับ CPU เลยต้องต้องประกอบคอมราคาเท่าไหร่
อ๋อ
อ่า
ซี พี ยู ตัวนี้เหรอถ้าเราที่เราประกอบหกเจ็ดหมื่นอ่ะ
อ่า น้อยไป
เออใช่จริงๆนะ
แล้วเอาคิด
เพราะว่าสี่แปดอะสี่ศูนย์แปดศูนย์อย่างงู้นอย่างนี้อ่ะ
อ่าการ์ดจอต่ำๆต้อง สี่ศูนย์แปดศูนย์
เออ
ซูเปอร์ขึ้นไป สี่ศูนย์เก้าศูนย์
ใช่
ก็ต้องแสนกว่าบาท
ถูก อ่าฮะ
หรือเกือบหรือแสนหนึ่งอะไรแถวๆนี้
เออเกือบแสน
แต่เครื่องนี้
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้า
อุ้ยเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยหรือว่าเครื่องนี้ไม่ใส่การ์ดจออุ้ย
พัน เครื่องนี้มีการ์ดจอด้วย
อืม
ในราคา ห้าหมื่นห้าพัน
แล้วมือสองเหรอพี่
เออว่ะ
เสียหรือเปล่าพี่เอ้ย
เออ
CPU เถื่อนหรือเปล่าพี่
นั่นดิ
ไม่ใช่เพราะว่าการ์ดจอไม่ของเรา
อ๋อ
การ์ดจอของลูกค้า
เอ้า
ลูกค้ามีอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่าแล้วเดี๋ยวมาลองทายเล่นๆลองทายเล่นๆว่าเครื่องนี้ลูกค้าจะเอาไปใส่การ์ดจอรู้ไหมถ้าทายถูกนะพี่ให้ CPU ตัวนี้เลย
สามรอบเหรอ
อะไรนะสามรอบ
เออเจ็ดพันเก้า
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันเก้าร้อย ไม่ใช่หนึ่งรอบแล้ว
โอ้โหเป็น
ไอ้สอง
เป็นเขียวหรือแดง
เป็นเขียว
เป็นเขียวด้วย
เป็นเขียว
สี่ศูนย์แปดศูนย์
ไม่ใช่สองละไหนหนึ่ง
สี่ศูนย์หกศูนย์
ไม่ใช่
อะไรอ่ะหนึ่งศูนย์สามศูนย์
โอ้พี่ให้อีกสิบรอบเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ฮะ
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super
ไม่ใช่
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti
ไม่ใช่
สี่ศูนย์แปดศูนย์ Ti Super สี่ศูนย์แปดศูนย์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สามศูนย์หกศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สามศูนย์แปดศูนย์โอ้โห
ไม่ใช่
อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์
ก็บอกค่ายเขียว หนึ่งหกหกศูนย์เอาไปใส่การ์ดจอหนึ่งหกหกศูนย์
พูดจริง
หกกิก
พูดจริ
ของจริงใช่เรื่องจริงอ่ะ เดี๋ยวไปประกอบกันเครื่องนี้มีอะไรบ้าง ไม่แต่ว่าบอกว่ามีเหตุผลมีเหตุผล
อื
เขามีเหตุผลของเขาไอยพี่พี่พี่ว่าความคิดเขาก็ดีนะพูดถึง
ม หรอหรอ
แต่ว่ามันมันตอบโจทย์เขาด้วยนะคือเครื่องเนี้ยอ่าลูกค้าเน้น render อ่าเน้นเอาไป
อ่า
render โดยใช้ CPU ทำงานเป็นหลักซึ่งการ์ดจอเขามีอยู่แล้ว
อืม อ่า
ก็เลยเน้นไปที่ CPU ก่อนก็คือแบบสุดไปเลยอ่ะ
อ๋อ นี่
อย่างอื่นสุดไปก่อนแต่การ์ดจอเดี๋ยวใช้ตัวที่มีก่อนนะอนาคตก็ถ้ามีงบเพิ่มเติมอะไรก็ก็แค่ซื้อมาเปลี่ยนก็คือเทพเลยเพราะว่าทุกอย่าง
อืม อืม
support อยู่แล้ว
อ่า
อ่าแล้วราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วย ห้าหมื่นห้าพัน
อ่า
อ่าอ่ะ CPU ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค ยี่สิบสี่
อืม
core สามสิบสอง thread
อืม
Turbo Boost หกจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ไม่มี sink มาให้ไม่มีชุดน้ำมาให้มีแค่ CPU เปล่าๆเลยไอ้กล่องเนี้ยทำมาเท่เฉย แรม สามสิบสอง กิก Corsair Vengeance RGB DDR ไฟว์ bus ห้าพันหกร้อย Dual Channel สิบหกคูณสอง ในหนึ่งกล่องมี สิบหก กิก สองตัวรวมกัน สามสิบสอง กิก จากแบรนด์ Corsair สีดำนะครับ Storage หน่วยความจำ SSD M.two NVMe ความจุ หนึ่ง เทราไบต์หรือ หนึ่งพัน จิก Read Speed เจ็ดพันสี่ร้อย ไร้ เจ็ดพัน จากแบรนด์ Zadak ประกันศูนย์ ห้า ปี เป็น Gen สี่คูณสี่ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย มีมาโดดๆคืออะไรครับเนี่ย
พัดลมเขา
พัดลมหนึ่งตัว
ทำไมใส่แค่หนึ่งตัว
เพราะว่ามันเติมเต็มส่วนที่เหลือ เดี๋ยวมาบอกชุดน้ำเอาจริงๆถ้าชุดชุดน้ำตัวนี้กับเพียงพอไหมกับ i i เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค
พอ
คือถ้า full load อ่ะพี่ว่าก็ไม่รอด
เอ้าเหรอ
อ่าถ้าโหลด CPU ร้อยก็จากที่ test test มา ไอ เจ็ด จะไม่รอดเลย <laughs> นี่คือ ไอ เก้า อ่ะ
เอ้ยเจ็ดอย่างร้อยเลย
คือในในในการที่ไม่รอดเนี่ยคือการ full load CPU ร้อย
อืม
นานๆอ่าแต่ว่าถ้าถ้าใช้ชุดน้ำดีกว่านี้มันก็จะดีกว่า เช่นตัวเป็นหมื่น แต่ว่าถ้าสี่ห้าพันราคาที่แพงกว่ามันจะดีกว่าไหม ก็ไม่เสมอไป บางอย่างถ้าสี่ห้าพันมันอาจจะมีจอเพิ่มขึ้นมา มันก็ไม่แพงตรงนั้น แต่จริงๆคุณภาพการระบายความร้อนมันก็อาจจะเหมือนเหมือนเหมือนเดิมอ่ะอย่างถ้าพัดลมรอบที่สูงกว่าอ่ะก็ระบายความร้อนได้ดีกว่า ปั๊มน้ำรอบสูงกว่า ปริมาณน้ำที่มากกว่า อันนี้คือมีผลเรื่องความร้อนหมด แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเป็นชุดน้ำปิดแล้วในไซส์เดียวกันที่เป็นสามร้อยสิบมมเนี่ย คิดว่าความแตกต่างเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆ ต้องเป็นการใช้ชุดน้ำเปิด แต่ว่าอันนั้นก็จะคือแบบอีกเลเวลหนึ่งนะครับ อันนั้นก็เราสามารถ custom ได้
รับทำไหมคะ
ซึ่ง ฮะ <laughs> ทำดิทำใช่ไหมเราก็ทำชุดน้ำเปิดเราก็ทำแต่ว่าคือถ้าให้แนะนำอ่ะถ้าเป็น user ใช้งานทั่วไปคอมบ้านอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาบ้าง
อืม
อย่างเช่นฝาแตก
อ่าใช่
แต่ว่าก็ไม่มีแบบว่าเหตุการณ์ที่แบบว่าท่อหลุดตรงข้อต่อน้ำซึมอะไรเงี้ยไม่มีนะ
อ่า คือเป็นที่ตัววัสดุของเขาเอง
อ่าแต่ว่ามันก็จะมีมันก็อาจจะเกิดได้อ่าต้องพูดว่าอาจจะเกิดได้นะครับมันจะมีความไม่แน่ไม่นอนอยู่สำหรับชุดน้ำปิดนะครับซึ่งมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องการ
อืม
maintenance นะครับมันต้องคอยดูแลสม่ำเสมอเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำนะครับแล้วก็ต้องคอยตรวจสอบเสมอว่าเฮ้ยปั๊มน้ำเราทำงานปกติไหมมีจุดน้ำรั่วซึมไหมน้ำเสียไหมน้ำบูดไหมน้ำบูดเคยเห็นชุดน้ำน้ำบูดไหม
เคยเห็น
อ่าชุดน้ำนี่น้ำบูดได้นะฮะ
เห็นเห็นเยอะเลยสามเห็นมาสามเครื่องแล้ว
อ่า <laughs> แต่พวกนี้เรามองไม่เห็นไงก็ไม่รู้มันบูดไม่บูดแต่จริงๆมันบูดนะแต่ที่วันนั้นที่ตัดชุดน้ำปิดอ่ะ
เออ ตัดออกเออ
ยังบูดก็คือน้ำเหม็นมากแต่ไม่รู้ว่ามันบูดมันเสื่อม
เหม็นเหม็นสุดๆอ่ะ
โคตรเหม็นนะฮะก็คือ น้ำเนี่ยอยู่เนี่ยมันมันจะไม่หายไปไหนเนาะต่อให้มันร้อนแค่ไหนอ่ะการระเหยของน้ำมันก็ยังอยู่ในระบบที่เป็นระบบปิดนะครับมันก็อยู่ในตัวซึ่งไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับแต่ว่าน้ำก็อาจจะตุ่ๆหน่อยนะแต่ใช้ไปนานๆอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับชุดน้ำต่อมา power supply มีบอกว่ามีคนอยากเห็น power supply
ทำไมอ่ะเพราะอะ
ทำไมถึงอยากเห็น power supply อ่ะ
ตรงเนี้ยคือกล่องอื่นในรูปไม่เขียนอันนี้เลยหนูก็เลยคิดว่าจริงๆอ่ะคือเขามีให้หรือว่าไม่มีให้หรือ
อ่า รองรับ พีซี ไอ Gen ห้า มีสาย เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ มาให้
อ้าวแล้วมันมีหัวนี้ให้ไหม
อ๋อรองรับเฉยๆแต่ไม่ได้มีสายมาให้
อ๋อแล้วถามว่ามีมาให้ไหม
อ่า
ก็นี้ไงนี่ไง
อ้าวแล้วเราเอาไปเสียบกับช่องไหนในนี้
มีไหม
เอาไปเสียบกับช่องไหนในนี้อ๋อถ้าถ้าอย่างเงี้ยไม่มี
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
มันอาจจะเป็นช่องเสียบแบบ
ช่องของมันอะเหมือนกัน
อ่าช่องของมันอาจจะเป็นแบบนี้แต่ว่าออกมาเป็นหัวก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวแกะให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดูมีคนอยากดู Power กี่วัตต์เนี่ยแปดร้อยห้าสิบวัตต์แปดสิบพัทโกนะครับ Cooler Master ประกันศูนย์ห้าปีนะครับก็จะเป็นรุ่นที่ถอดสายได้เนาะแล้วก็เท่าที่ดูน่าจะมีหัว สายไฟเลี้ยงการ์ดจอที่เป็น พี ซี ไอ Gen ห้า มาให้ลูกค้าใช้หนึ่งหกศูนย์ไม่เหรอ
เผื่ออนาค
อ๋อเผื่อเผื่อเผื่ออนาคตยังไงก็ต้องมี
ต
สี่ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ ยังไงมันก็อยู่กับเครื่องนี้ไม่นานแน่ๆจัด่ระดับนี้แล้ว
ใช
สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ต้องมานะฮะใส่การ์ดจอได้ถึงไหนเนี่ย
อืม นี่เหรอสี่ศูนย์แปดศูนย์
อืม สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super เนี่ยได้ได้สบายละอ่ะสี่ศูนย์แปดศูนย์
อือฮึ
สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ล่ะ
ตึง
ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าจะตึงๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวบอร์ดที่ใช้สำหรับเครื่องนี้จะเป็นตัว
อือฮึ
แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Aorus Elite เอ เอ็กซ์อือ
อ่าอุ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ตัวนี้ Wi-Fi ได้ไหม
ได้
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อ่าหมื่นกว่า
หมื่นโอ้โหทายมาก็ถูกหมดอ่ะทายอะไรถูกหมดเลยอ่ะ
เอา
คือแบบจะไม่แบบทายผิดอะไรบ้างเลยเหรอหมื่นหนึ่งพัน
มันเป็นเศษแล้วนะมันก็ต้อง
ไม่ใช่หกพันก็มีเอออาจจะเป็น
อ๋อเหรอ
Aorus ไงนี่มัน gaming Aorus ไง
เออใช่ ใช่
จากแบรนด์ Gigabyte นะครับซึ่งหน้าตาก็ถ้าถ้าดูในหน้าตาก็ Gigabyte แน่นอนคือดีไซน์เขาจะเป็นแบบเรียบๆอ่านะครับง่ายๆนะครับแต่ว่าสวยลงตัวอันนี้ก็จะเป็นเสา
เออ
Wi-Fi เป็น Wi-Fi หกนะครับ เคส
เอานี่ไงที่ทำไมเราถึงต้องมีพัดลมหนึ่งตัว
อ่านี่ไงทำไมถึงต้องมีพัดลมหนึ่งตัว นี่ คือเคสนี่หน้าตาแบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้นี่เลยแล้วก็เคสมีพัดลมมาให้สี่ตัวหนึ่งสอง
อืม อืม
สาม สี่ชุดน้ำ
อืม
สามตอนอยู่ข้างบนมีพัดลมสามตัว
อ่า อืม
แล้วรู้ไหมขาดอะไรไป
นี่
นี่ไงเนี่ย
อ่าไม่เต็มตาใช่ปะ
ขาดไปตัวนึง ใช่จริงๆถ้า Montech ให้ตัวนี้มานะจบเลยเนี่ยพัดลมของเขาที่มีมาให้เนี่ยบอกเลยว่าดีมากคือพัดลมเขาอ่ะใส่พัดลมแบบ reverse มาให้ก็คือหน้าพัดลมจะหันแบบนี้ใช่ไหมจะเป็นการเอาลมออกนอกเคสทั้งหมดแต่ว่าพัดลมของเคส Thermaltake Sky Two เนี่ยเขาจะเป็นใส่พัดลมแบบใบพัด reverse มาให้ก็คือเป็นการย้อนกลับเป็นการเอาอากาศออกไปข้างนอกเราจะสังเกตได้ว่าพัดลมจะเป็นใบหงายขึ้นปกติจะเป็นพัดลมคว่ำนะถ้าพัดลมคว่ำจะเอาอากาศออกไปด้านหลังแต่ถ้าพัดลมหงายแบบนี้ก็กลับกันจากเดิมที่เอาอากาศผ่านไปด้านหลังอันนี้จะเป็นเอาอากาศ
อือฮึ อืม อืม อ่า
มาด้านหน้าอ่าซึ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวที่กำลังจะใส่เพิ่มคือตัวนี้
อ่า
คือพัดลม reverse ทั้งหมดนี่มองภาพออกไหมว่าถ้าสมมติว่าไม่ใส่ชุดน้ำแล้วพัดลมตัวไหนจะเป็นเอาลมออกถ้าใส่ reverse ทั้งหมด
<laughs> ก็ต้องกลับมาเอง
นี่ไงหนึ่งตัว
ใช่ทำงานหนักมาก
หนึ่งตัวนะนี่คือเอาอากาศออกหนึ่งตัวแต่ว่าถ้าใส่ชุดน้ำปุ๊บอ่าโอเคมีพัดลมชุดน้ำที่เอาอากาศออกเพิ่มอีกสามตัวนะฮะก็จะลงตัวพอดีเหมือนเครื่องนี้เลยอ่ะประมาณนี้นี่คือของทั้งหมด
เฮ้ ย
อ่ะตอนนี้ก็ ห้าหมื่นห้าพัน เนาะใครที่มีการ์ดจออยู่แล้วอะไรแบบนี้ก็สั่งแบบนี้ได้เดี๋ยวไปดูช่างประกอบกันเครื่องนี้ว่าออกมาจะเป็นยังไงแต่มันไม่มีการ์ดจอเนาะออกมาจะเป็นไงวะ
อืม
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูพร้อมกันดีกว่าว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงไปดูกันไป
เก่า
จะแบบ